เป็นวันเริ่มต้นของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ ห้า กันยาถึง สิบเก้า ตุลาคม ที่ เจ็ด หน่วยงานก็มีธนาคารออมสิน ธนาคารธกส
ค่ะ
มีที่ว่าการอำเภอเทศบาลเมืองพัทยาสำนักงานเขตในกรุงเทพมหานคร
สำนักงานคลังจังหวัดนะคะธกสออมสินกรุงไทยทั้งหมดเลยนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็อำเภอที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอด้วย
ผมไม่รู้ว่าทางอำเภอเอาเอาว่าอำเภอเขาจัดการเรื่องนี้อย่างไรนะแต่ว่าผมจะพูดก่อนถึงวันที่ห้านะพูดให้คิดนะพูดให้คิดนะ
อืม
นะครับเพราะว่าคราวที่แล้วผมยังจำได้ตอนไปลงทะเบียนกันไปกันแออัดเลยนะ
ค่ะ
เออแออัดเลยนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านนายอำเภอนะครับท่านนายกเทศมน
มนตรี
เทศบาลร่วมไหมผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอำเภอจังหวัดแน่นอนนะธนาคารธกสออมสินที่ท่านจะต้องรับลงทะเบียนเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาว่าท่านประกาศเลยไหมครับว่า วันนี้ถึงวันนี้ขอให้ตำบลนี้มาแล้วก็ไล่หมู่บ้านมาเลย ตั้งแต่หมู่ที่หนึ่งไปจนหมู่สุดท้ายของตำบลนี้แล้วก็ไล่ไปทีละตำบลทีละตำบลแต่ละหมู่บ้านไล่ไปไล่ไปคนมันจะได้ไม่ต้องมาออมารอกันนาน
ก็ดี
มาออมารอกันนานก็อย่าลืมนะครับไอ้โควิดมันก็ยังอยู่นะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจัดระบบระเบียบตรงนี้ให้ดีก็นัดหมายกันเสียให้เป็นเรียบร้อยว่าเอาละสัปดาห์นี้อบตนี้มีกี่หมู่บ้านมาไล่ไล่ไล่หมู่บ้านมา
อือฮึ
นะครับถ้าว่าหมู่บ้านคนไม่มากก็หมู่สองหมู่สามหมู่สี่มากันวันนี้
ใช่
ไล่เลียงกันไป นะครับผมคิดว่ามันน่าจะทำให้การจัดระบบระเบียบได้ดีกว่าแล้วที่สำคัญ อำเภอ นะครับอำเภอเทศบาลที่ทำบัตรประชาชนเนี่ยช่วยไปเคลื่อนที่ให้กับชาวบ้านด้วย
อืม
แล้วก็ช่วยบริการคนที่เขาป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถจะไปลงทะเบียนได้ให้ได้รับคำแนะนำว่าโอเคมอบอำนาจไปให้เขาไปลงได้แต่พอไปลงแล้วสมมติพอลงแล้วจะต้องยืนยันตัวตนอันนี้ก็ต้องต้องมายืนยันให้ได้เหมือนกันเพราะว่ามันต้องยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจัดระเบียบตรงนี้กันนิดหนึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าไม่รู้แหละผมว่าอย่างออมสินกับ ธกสเนี่ยก็ต้องก็ต้องนัดลูกค้าท่านให้ดีนะท่านที่เพราะว่าเขาจะมาที่ท่านกันมากกว่ามั้งผมว่านะ
น่าจะสะดวกกว่า
เพราะเขาคุ้นเคยอ่ะชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ยคุ้นเคยกับธกสนี่มาก
กับธนาคาร ค่ะ